คนเดียวเลย
อ้าวเราไม่ยืนด้วยเหรอผีเอาไม่ได้
เอาแรงนะแรงนะ
อุ้ยแรงมาก
แรงนะ
แล้วก่อนแล้วสามสองไป
อ่ะพร้อมนะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวทีละคนก่อน
ได้ค่ะ อีฟอรรัตน์บุญซิลมิสแกรนด์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์พระยา
เออ
ว
ใช่ยอมไม่ได้แล้วยอมไม่ได้แล้ว
ยายเอาเต็มที่ยาย
แขไขนอระวงมิสแกรนด์ อุทัยธานี
เอออ่ะบิวตาร์อ่ะ
เจ้าแน่ใจแล้วก็มาอย่า สวัสดีค่ะ บิวตัสพลอยไพรินวรวงศ์มิสแกรนด์สตรู
เอออ่ะ
อ่ะ ข้าเจ้าชื่อธรรมิตานุสินข้าเจ้าเดินทางมาไกลจากเมืองจันทร
เอออ่ะเราสี่คนเนี่ยเหมือนเหมือนมาในหมวดของความเชื่อเนาะตามที่พี่ณวัฒน์บอก
์ เชื่อ ใช่
อันนี้เดี๋ยวให้อ่ะเริ่มจากที่กรุ๊ปก่อนทำไมถึงมาในชุดแบบนี้
ค่ะ
ทำไมถึงเลือก
เออ
เออเลือกที่นี่
หมดหมวก
ต้องบอกก่อนว่าถ้าทุกคนได้ตามกรุ๊ปมาเนี่ย
เออ
คอนเซปต์ของกรุ๊ปชัดเจนมากคือนางงามเล่นของ
อ่า
วันนี้ก็อยากจะ present ในส่วนของการเล่นของอันเนี้ยค่ะ มันเป็นคุณไสยมนต์ดำอย่างหนึ่งของชาวล้านนา
อ่า
ที่มีสืบทอดกันมาชาวช้านาน
อืม
ก็คือมนตาผาจ้านเป็นการตัดขาดคนรักนะคะ
อ่า
ก็คือเหมือนแบบผัวเราอะไปมีเมียน้อย
อ่า
ตัดให้มันขาดกันแล้วกลับมาหากู เอาคนรักของกูคืนมาคือชื่อถูกเอ้ยคือชื่อของชุด
อืม อ่า
ใช่ก็เลย represent มาเป็นชื่อชุดนี้ ผ่านสีดำเพราะว่ามันคือคือคุณไสยมนต์ดำใช่ไหมคะ
อืม
ผ่านการ present ก็มีการแบบว่าเอ่อไล่ลำผสมผสานมาด้วย เพราะว่าเราอยู่ภาคเหนือเราอยากเอาการฟ้อนมาเหมือนแบบเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเพราะเราก็เป็นเด็กนาฏศิลป์เรียนนาฏศิลป์มา
อืม
ก็เลยเอาการฟ้อนรำเนี่ยมาด้วยแล้วก็เอ่อเอาเอ่อศาสตร์ของการแสดงอ่ะเข้ามาร่วมด้วยในการเหมือนเราเป็น character นี้เลยคือผัวกูอ่ะผัวกูมีเมียน้อยกูจะเอาผัวกูคืนอ่ะ
อืม
มันก็แบบมันก็ไล่ตลอดก็คือ
อ่า
keep character จนจบเลย ก็รู้สึกประทับใจมากที่วันนี้คนชื่นชอบแล้วขึ้นชื่นชม แล้วก็เข้า top สิบก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ
แล้วคือยังไงของแรงจนไหแตกเลย
อุ๊ย คือต้องบอกว่าหนูอะท่องคาถาจริง ๆ ทำความเอ่อทำความเข้าใจกับไอเนี้ยจริง ๆ ว่ามันคืออะไรแล้วมันก็จะมีเหมือนบทมาให้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ก็เลยคิดว่าเออกูท่องอันเนี้ยแหละเอาให้มันอินน่ะ ก็สรุ
แล้วคาถามันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
คาถามันก็คือมนตาผาจ้านเนี่ยแหละค่ะในการ
ไหนท่องดิ
โอ๊ยสิทธิกัมมัง สิทธิกาลิยัง สิทธิอิติปิโสภควาอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่จริงๆจริงๆไอ้ไอ้ไอ้ท่าร่อนเนี่ยมันคือถูกต้องแล้ว
ล่อนละล่อนละล่อนนะ
เพราะว่าเขาจะต้องร่อนร่อนไอ้ร่อนเขาเรียกว่าอะไรไหเนี่ย
ไหนอ่ะหม้อ
หม้อเนี้ยเออใช่มันเป็นเหมือนแบบ
ลบ
ท่าของมันอะ
รักกูหลงกูอะไรเงี้ย
คือซิ signature คือท่านี้เลย
เออ
ประมาณไหน
มันก็คือแบบนี้ค่ะ ยกขาแล้ว
เออ
ต้องเป็นเซ็กซี่แบบ
เออเออ
แล้วก็ร่อนค่ะแม
เออ
่ เออร่อนไปเลย
แป๊บนึงดูเพื่อนด้วยสามคนเครียดแล้วเนี่ย
ก็ก็นั่นแหละ แต่จังหวะกลับอ่ะคือมันจะต้องกลับเพื่อนต้องเดินกลับก่อน เพื่อนก็ชะงัก หนูก็เอ๊ะเพื่อนจะไปไหมจริงๆเพื่อนต้องเดินก่อนเพื่อนเพื่อนไม่เดินหรอโอเคงั้นกูก็เดินเองก็ได้กูก็เลยเดินพอเดินปุ๊บเพื่อนก็เดินเพื่อนก็เหยียบพอเหยียบปุ๊บมันก็เพราะ
อ๋อ
หม้อก็ตกแล้วหม้อก็แตกจังหวะนั้นคือคิดอยู่สองอย่างคือ จะเก็บหรือกูจะไป
อ่า
เออกูไปดีกว่าก็เดินกูเดินไปเลยค่ะ
อ่า
จังหวะภาพตัดมาเห็นเห็นครูเก่งกำลังกวาดกวาดหม้ออยู่ ก็เลยคิดว่ากูกลับไปเนี่ยกูโดนแน่เลยเดินแน่นอนเลยใครทำหม้อตกเออ
อ่า เอ อ อ่ะ อ่ะแล้วทีนี้พอหม้อแตกก็เกิดกลายมาเป็นบิวต๊าชเลยออกมาจากหม้อหรือยังไง
อุ้ย อุ้ยแม่ ใช่แม่หนูออกมาจากหม้อ หนูอาศัยอยู่ในหม้อมาสักพักแล้วค่ะ
อ่า
ก่อนพอออกมาจากหม้อปุ๊บก็เฉิดฉายเลยไง
อ่า
เป็นไวรัลค่ะเออ
อ่าอ่ะเราที่มาของ character เราก่อน
แล้วที่มาของ character อันนี้
ก็เราอ่ะมาจากชุดล้านนาที่เราลงไปเป็นผีกา
เออ อืม
เราก็อยากจะ keep character เราไว้ เพราะว่าทุกคนอ่ะก็ตั้งตารอชุดนี้เหมือนกันว่าเราจะออกมาในรูปแบบไหน
อ่า
เพราะว่าเราก็โม้ไว้เยอะ
อ่า
เราก็เลยออกมาในรูปแบบนี้แล้วทุกคนก็ชื่นชอบก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็
อ๋อ
ใช่ผีกะเราก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วผีกะเลน่าทำให้คนสวย
อ่า
หนูก็เลยเลี้ยงเองซะเลยให้มันเลียหนูคนเดียว
เออ อ่ารอดู
ไม่เลียไม่ให้เลียค่ะเจ็ดสิบคนไม่ให้เลีย
อ๋อ
รอดูที่สิบหกใช่ไหมแต่สวยเลย
อ่า
เออเลียแรงไปไหมอ่ะเออ
เรียก
อ๋อเหรอคะ
เรียก
อุ้ย
เรียก
ไม่แม่หนูก็ต้องเลี้ยงไว้แล้วก็แบบว่าให้ให้
กลัวแล้วเนี่ย
อุ้ยแหมตัวเองใส่ดำขนาดนี้ใครจะกลัวกับใครคะอุ้ยยายน่ากลัวเหมือนกันนะยายอ่ะ
ต้องไล่หมดละต้องไล่หมดละต้องไล่หมดละ
ยายเมื่อยหลังไหมถามจริง
เออแก keep character เก่งมากเลยนะ
จริงเหรอคะ
จริงๆเรา keep character ยังไงบ้างผีกะของเรา
จริงๆผีกาเราอ่ะชื่นชอบดูยุพราชอยู่แล้วค่ะ
เออ
แล้วเราก็เลยได้ represent แล้วก็ได้อ่า inspiration มาจากยุพราชแล้วเราก็เลยต้องแสดงออกมาให้มันแบบมีท่าทางที่ทุกคนอินแล้วก็ขนลุก
อืม
จริงๆแต่งหน้าเฉยๆแต่ว่าถ้าการแสดงเราไม่อินอ่ะทุกคนก็เข้าไม่ถึง แต่ด้วยความที่เราอ่ะชอบแล้วเราก็นับถือผีกะค่ะ
อ่า
แล้วก็ เราก็เลย represent ออกมาแล้วจริงๆเราน้ำตาทงน้ำตาเทียนหยดเต็มตัวเลยแต่เราอ่ะไม่รู้สึกร้อนเลยเพราะว่าเหมือนเราอินอะไรอย่างงี้
ทำไมลงหนู
เออเออ
เหมือนเราอินใช่
อ่ะจริงๆมันแต่งนานมาใช้เวลา
ไม่นานค่ะแม่หนูเต็ดแสงเต็ดแรกๆเลยคนแรกๆ
เออ
ก็คือตื่นมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยหรือสวยหรือว่ายังไงแค่เติมนิดเดียวหรือว่ายังไง
เลย หน้าสดหนูค่ะแม่หนูแค่ไม่ได้แต่งหน้าอันนี้คือหน้าสดที่เพื่อนๆตกใจหนูว่านั่งอยู่คนเดียวแล้วเพื่อนๆหันมาแบบเฮ้ยเฮ้ยหนูก็เป็นรายการฉันหน้าสดเองแก
อ่ะ เอออ่ะมาถึงอีกหนึ่งคนพอผีกะเลียหน้าก็เลยเป็นแบบนี้เลยหรือยังไง
อุ้ยแก่เลยเหรอ
จริงๆเราสามารถยืนตรงๆได้ไหม
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะแป๊บนึง
อ่ะเรายืนตรงๆได้ยืนตรงดิ
หนึ่งสองสามหนึ่ง
แป๊บนึงนะคะ
หนึ่งสองสามเออ
สองสามเอ
โอ้
อ่ะ
อ
ยืนกลับเหมือนเดิม
อ่ะ
พอยังชั่วค่ะ
อ่ะ
เออ
ก็สวัสดีนะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบผลงานนะคะ ว่าตั้งใจเต็มที่จริงๆอันดับแรกต้องไล่หมดคนข้างๆก่อนนะคะ
อืม
ยาย ยายแรงเกิน
อะไร
อยากจะบอกว่าชุดนี้ represent ด้วยความที่ชุดนี้เสื้อจริง คุณยายจริงๆ
อืม
สิ้นจริงๆ ซึ่งคุณยายอ่ะอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้ว
อืม
ซึ่งเอ่อผีหม้อนึ่งเนี่ยคือมีอายุมา <laughs> ผีหม้อนึ่งค่ะ ผีหม้อนึ่งมีอายุมายาวนานมากหลายร้อยปีแล้วที่จังหวัดพะเยาค่ะคุณแม่
อืม
อืม
เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยเอ่อคนด้วยความที่เทคโนโลยีมันเริ่มไปไกลมากขึ้นมากขึ้น เหมือนรู้สึกว่ามันจะเริ่มสูญพันธุ์แล้วจะหายไป
พันเลยเหรอ
สูญพันธุ์แล้วหายไป ใช่ค่ะ แล้ว แล้วคือตอนที่หนูไปคุยกับคุณยาย คุณยายบอกว่า อุ๊ย ดีใจแล้วขอบคุณมากๆนะที่แบบว่าเป็นตัวแทนที่แบบว่า เออบรรพบุรุษของเขาอะไรอย่างเงี้ย ให้แบบมาสืบทอดให้เห็น อย่างน้อยให้คนรุ่นใหม่เห็นค่ะว่า
อืม
มีความเชื่อนี้อยู่จริงๆ
อืม
นะคะ แล้วหรือว่าใครที่อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปดู YouTube ได้ ก็จะมีไล่ทำวิธีเหมือนที่หนูทำเลยแบบนั้นเลย
อืม โอ
ผีหม้อนึ่งก็คือเหมือนประมาณว่าเป็นหม้อนึ่งใช่ไหมคะ
้
แล้วก็มีข้าวจะมีข้าวสาร มีบายศรี มีทุกอย่างมีดอกไม้ มีกล้วย มีเงินค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะทำหม้อนึ่ง แล้วก็จะมีการเขียน เขียนใน เขียนในข้าว บางคนเขาเอ่อรัก รักษาโรคภัยไข้เจ็บ
อ่า
บางคนหาลูกหลานไม่เจอ บางคนเจ็บป่วยไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คน คนโบราณเขาก็เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านในกลุ่ม กลุ่มจังหวัดพะเยาด้วย เป็นการรักษาในสมัยก่อนค่ะ แล้วซึ่งตอนนี้มีคุณยายอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้ว
อืม
แกก็ค่อนข้างที่จะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แกก็รู้สึกว่าเอออยากแบบว่าให้เรา represent แล้วเขาก็ขอบคุณมากๆที่มายืนตรงนี้
ในแง่ของในแง่
เออเราก็เลยสืบทอดเลย
ในแง่ของชุดน่ะมันกลัวอาถรรพ์มะ
หนูจะบอกว่าหนูตกใจมาก
เออ
หนูว่าเอ๊ะทำไมแบบพี่เลี้ยงเขาไปหาชุดหนู หนูก็ไม่รู้ว่าชุดเป็นยังไงเพราะหนูยังไม่เห็นเนาะ เพราะหนูแบบว่ามัวแต่เราเราทำกิจกรรมมันอยู่อย่างเงี้ย พอพี่เลี้ยงบอกว่าเนี่ยอีแขชุดเดียวชุดจริงเลยนะ
อ่ะ
หนูตกใจเลย หนูว่ายกมือไหว้บอกว่าวันนี้ขอให้หนูได้ present ออกมาได้ดีแบบ ขอให้วันนี้อยาก present อะไรขอให้แบบมาเลยวันนี้
เออ
จริงๆจริงๆมาเลยวันนี้ก็คือรู้สึกแต่รู้สึกหนูพูดหนูพูดอะไรได้บ้าง
ได้
ตอนหนูอยู่หลังเวทีหนูยกเขาบอกว่าให้หนูยกเอาท่วมหัวค่ะเอาจริงหนูขนหนูลุกขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ
อา เออ
ขนลุกขนลุกแล้วรู้สึกแบบอยู่ดีแบบมีวิงมีวิงนิดนึงแล้วรู้สึกแบบแล้วรู้สึกว่าเออเราต้องแบบจริงๆจริงๆแบบมันแบบมันวิงมาอย่างงี้ค่ะแล้วหนูไม่คุยกับใครเลยถามเพื่อนได้หนูนั่งนั่งคนเดียว
เออ
นั่งแบบใช่ทำสมาธิทำสติสมาธิใช่
จริงๆหลังจากนี้ต้องไปขอขมาคุณยายหรือไม่เพราะว่าคุณยายอยาก
เออ
นี่ว่า
หาทายาทสืบทอดอยู่
ไม่แล้วคือคุณยายมีชีวิตอยู่ไหมหรือไม่มี
<chuckles> สุดยอด
ตอนนี้คุณยายมีชีวิตอยู่
เออ
ใช่แต่เป็นคุณยายเหลือคนเดียวในประเทศไทยแล้วที่จังหวัดพะเยาตอนเนี้ยื
อ ม
ใช่ก็
เราอยากจะไปหาคุณยายมาเพราะหลังจากเสร็จประกวด
ถ้าหนูมงหนูไปหาคุณยายเลยค่ะ
เออ
ไปสืบทอด
อุ๊ยดีใจมากคือที่ที่แบบว่าตอนแรกเราก็ทำเต็มที่คาดหวังไหมก็คาดหวังแต่ว่าเราทำเต็มที่จริงๆที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเราเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกคนมีความสุขหันไปเห็นทุกคนมีความสุขอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆพอมันเป็นชื่อเราเราก็รู้สึกว่าโหแบบว่าอย่างที่บอสบอกจริงๆค่ะว่าค่าของคนอยู่ที่ผลงานจริงๆ
อืม อืม
บอสเคยพูดว่าถ้าเป็นตัวตนของตัวเองอ่ะมันจะไม่เหนื่อยแล้วแบบยิ่งไปกว่านั้นอ่ะเราจะโดดเด่นในแบบของเราและจะมีคนรักเราในแบบที่เราเป็นแล้วหนูรู้สึกว่าวันนี้เสียงทั้งฮอลมันน่าจะบอกกับทุกคนแล้วว่าเขารักหนูขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆ
อืม เอ อ อะ มาของเราบ้าง
สวัสดีค่ะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังไงคะ
อ่ะถ้าพูดถึงคอนเซปต์ชุดเหมือนกัน
อา
ก็คือคอนเซปต์หนูก็มาจากจังหวัดพะเยาเลย เพราะว่าหนูก็เป็นมิสแกรนด์พะเยาจริงๆ ก็จะบอกว่านะคะคอนเซปต์หนูก็คือผีเสือคาบหมู เหมือนที่หนูกินเนื้อหมูสดๆอะค่ะที่ทุกคนได้เห็นกันนั่นคือหมูสดเลือดสดเลยจริงๆ
อืม อ่า
ตอนนี้ถ้าคนทุกคนได้กลิ่นอาจจะได้กลิ่นค่ะก็เลยไม่อยากยืนใกล้เพื่อนเพราะกลัวเพื่อนเหม็นเพราะขนาดตัวเองยังได้กลิ่นอยู่ในจมูกอยู่เลย
อ่า
คอนเซปต์นี้ก็คือผีเสือคาบหมูเนี่ยจะเป็นเหมือนเทพเหมือนผีที่คอยปกปักรักษาบ้านเมือง ของพี่แขจะเป็นเกี่ยวกับรักษาสุขภาพใช่ไหมคะ
ใช่รักษา
แต่ของหนูก็คือจะเป็นการดูแลบ้านเมืองในสมัยก่อนเพราะว่าคนพะเยาเนี่ย
อืม
ในสมัยก่อนเขาจะนับถือศาสนาเป็นศาสนาผี เขาไม่มีศาสนาพุทธไม่มีศาสนาอะไรเลย เขานับถือเป็นศาสนาผี แล้วผีองค์แรกนะคะ ที่เข้ามาก็จะเป็นผีองค์นี้เลยก็คือ
อืม
ผีเสือคาบหมู แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ที่พิเศษมากๆเลยก็คือ ผีเสือคาบหมูเขาไม่ใช่ร่างทรง
อ่า
เขาไม่สามารถเข้าหลาย ๆ คนได้ เขาจะเลือกแค่หนึ่งคนในโลกนี้เท่านั้น ที่จะมาเป็นตัวแทนของเขา ซึ่งตอนนี้ก็มีคุณยายเหมือนกันนะคะ ที่จังหวัดพะเยาชุดนี้ก็ทำมาจากคนพะเยาทั้งหมด คืออันนี้คือเป็นอีกความความในใจที่อยากบอกคนพะเยาแล้วกันว่า ต้องขอบคุณมากที่เอ็นดูหนู ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยเป็นเสื้อชุดต่างๆ คนพะเยาทำให้หมด และเมื่อเช้านี้ประมาณตีสามเขาก็ได้ไปบวงสรวงมาให้ เพราะว่า
อื ม
ถ้าไม่บวงสรวงมันจะไม่ดีต่อกับตัวหนูเอง
อ๋อ
ทุกอย่างคือต้องทำพิธีมาก่อน คือองค์นี้ก็คือบอกได้เลยว่าเขามีอยู่จริงแล้วเขาแรงมากๆ ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่ได้มาเป็นท่านนะคะ แล้วก็อยากฝากแฟนๆว่าชอบไหมดีใจที่ทุกคนชอบ เพราะว่าเห็น feedback กลับมาก็โอเคมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งที่หนูอยากบอกก็คือตอนที่หนูโชว์อะหนูกินหมูจริงแล้วหูหนูข้างหนึ่งอะ
ทำไมดับอ่ะ
ดับ
อืม
เออมันมันเพราะว่ามันกินจริง เพราะว่าตอนแรกเราก็คิดอยู่ว่า ถ้าไม่กินจริงอะมันไม่เหมือนอะเราอุตส่าห์ไปบวงสรวงท่านมาแล้วอะเราก็ต้องทำให้ถึง
เออ
ตอนนี้ก็เลยอาจจะมีกลิ่นคาวกลิ่นหมูนิดนึงนะคะ ทุกคนก็แม่ๆก็กั้นหายใจไว้ก่อน
อืม
อ่า
กั้นหายใจไว้ก่อนเพราะได้กลิ่นจริงๆ
อยากจะถามทั้งสี่คนน่ะ ว่า
อืม
ทำไมเราไม่อยากสวยเหมือนเพื่อนๆหรอเรายอมไม่สวยแล้วยอมแปลกเพื่อ
เออ
เอาเอาใครก่อน
หนูเนาะเพราะว่าแปลกสุดแล้วตอนนะ
โอเค
อ่า
อันจริงๆทุกคนสวยทั้งหมด ถ้าเรามาสวยเราอาจจะ
แต่เป็นนางงามต้องสวยนะถ้าบริบทนางงาม
พี่ๆอาจจะ หนูสามารถขายอะไรได้สามารถ หนูหนูอยากจะบอกว่าหนูสามารถขายอะไรได้อะละเอ้ยเป็นไรอ่ะขายได้หลายอย่างเออ
เออ เออ
สวยก็ได้ตลกก็ได้ผีก็ได้ค่ะ มีราคาหลาย character ให้บอสได้มอง บอสจะได้ไม่เบื่อ
เออ เออ
แล้วบอสก็สนใจด้วยเพราะเห็นถือโทรศัพท์มาแฮ่
อ่า
บอสจะนอนหลับไหมนะ
อ่า
แต่เพราะหลายคนก็เลยมองว่าเหมือนปีที่แล้วที่ตำแหน่งที่ขอนแก่นที่เขาได้หมอผีเขาก็เลยก็
อ่
เออ
เลยไปตรงนั้นหรือเปล่า
า
reference ตรงนั้นบ้างหรือเปล่า
อ่าจริงๆก็น้อยแต่มากเรียบแต่โก้มันก็จริงนะคะ เพราะว่าของหนูก็น้อยแต่ว่ามากที่ makeup เฉยๆ
อืม
เออเพราะว่าเอาจริงๆหนูโดน พี ดี เท ถ้าหลายๆคนทราบหนูก็ไม่มีชุดแบบโอ้โหอลังการแบบเพื่อนก็เลยต้อง
อืม อืม
adapt apply โดยการชุดอันนี้ก็ต้องขอสปอนเซอร์มาเป็นผ้าล้านนาแบบแท้เลย แบบแท้ๆเลยเป็นของแท้ๆเลย
อืม
แล้วก็เราก็เน้น makeup เอาละกันเพราะว่าชุดเรามันไม่เท่าเพื่อนถ้าเรามาสวยธรรมดา พี่ๆจะสนใจหนูไหมหมายถึงว่าหมายถึงว่าแบบทุกคนในไวรัลจะสนใจหนูไหมหนูก็เลยจะต้องเน้น
อืม
makeup เน้นการแสดงให้ทุกคนได้เข้าถึงแล้วก็รู้รู้ว่าหนูมีความสามารถในด้านนี้จริง ๆ ใช่
อ๋ออ่ะสุดท้ายให้ฝากหน่อยพรุ่งนี้
อืม
เอ้ยไม่ใช่วันพรุ่งนี้ วันรอบชุดว่ายน้ำ
เราไปนะ
ชุดว่ายน้ำ
แต่ละคนเตรียมปล่อยของเด็ดยังไงบ้างอะพะเยาก่อน
อ่ะ ก็ตัวอีฟเองนะคะ ฝึก signature ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนก็คงมี signature กันหมดแหละแต่อีฟรู้สึกว่าสิ่งที่ที่จะทำให้เราได้ดีที่สุดเหมือนที่พี่บิวตี้บอกก็คือพื้นฐาน
อืม
เพราะฉะนั้นอีฟรู้สึกว่าพื้นฐานตัวเองก็ค่อนข้างแน่น
ใช่
ก็อยากฝากทุกคนนะคะ ช่วยเชียร์นะคะ รอบชุดว่ายน้ำหุ่นขนาดนี้จะเดินขนาดไหน เออ
เอออะไรยังไงเราจะไปกินคอลลาเจนเพิ่มเติมไหม
ก็ต้องปักตะกร้าเร็วๆเร็วๆปักตะกร้าเลยค่ะ
เออ
ก็กดตะกร้าเลยนะคะ ก็จะบอกว่าชุดว่ายน้ำเนี่ยบอกเลยว่าสับมากๆ เพราะว่าโทษนะนี่ว่าได้ Best in Swim มาสองจังหวัดแล้วในช่วงประกวดนะคะ
เออ
ก็ต้องเจอเลย ถึงแม้นมไม่มีแต่สะโพกคือฉ่ำมาก
อ่าอะยังไงเขาขายเขาขายนะนิดนิดเออยังไงเราอะเราอะ
นี่หน้านี่หน้าลุกลุกชุดว่ายน้ำป่ะคะเนี่ย
เอ้ยอย่า spoil ด
เอีอ
อุ้ยแรงว่ะ
อ่าอะ
เออ
เล่น
ยังไงยัง
ยังไง
อ่ะ
ไงยังไง
ยังไงยังไงอะ
เอาจริงๆแล้วไม่อยากพูดเยอะค่ะรอดูแล้วกัน
เออเออ
Best Swim อ่ะ
เออ
มันต้องของบิวตัสเท่านั้นค่ะ
อ๋อ
อ่าอ่ะกรุ๊ปยังไงเรา
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพนางงามนะจ๊ะ
สรุปก็คือสี่คนมีนัดไปมู
ไป เออ เราเราไม่เราไม่ใช่คนชอบคุยอ่ะเดี๋ยวเราลงผลงานแล้วกันเนาะบอกเลยว่ารอใส่แพมเพิร์สค่ะ
อ่า ล่าล่าสุดคือล่าล่าสุดคือขำ
ขาเป็นอะไรอ่ะ ตะคริว
ขา
แล้วไว้แล้วไว้แล้ว
ขาอ่ะยังติดอยู่เลย
Keep character
อ่า
เออ
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
นะคะ